बाहुं सहस्रमभिनिर्मित सायुधन्तं गिरिमेखलं मुदित घोरससेनमारं दानादिधम्मविधिना जितवा मुनीन्दो।
ขอเจริญพรท่านผู้ชมทุกท่าน วันนี้รายการท่องแดนพุทธภูมิก็ได้มาพบปะกับทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง ตอนนี้เรายังอยู่ที่เมืองมถุราเป็นตอนสุดท้าย เพื่อที่จะนำพาท่านทั้งหลายไปชมเรื่องราวที่สำคัญอีกเรื่องหนึ่งในนครมถุรานั้นก็คือ ในยุคที่พุทธศาสนารุ่งเรืองนั้น มีหลักฐานทางด้านโบราณคดีหลงเหลืออะไรให้เราได้ทราบบ้าง
सब्बरतिं घोरं पनालवकमख मतद्धयक्षम्।
เมืองมถุราเป็นชื่อในปัจจุบันในภาษาบาลีเขียนเป็นมถุราเป็นเมืองโบราณสมัยพุทธกาลเป็นเมืองหลวงของแคว้นสุรเสนะ พระมหาเถระเช่นพระมหากัจจายนะก็ได้เคยมาจำพรรษาที่นี่ เมื่อพระพุทธองค์ได้ปรินิพพานแล้วพระเถระก็ได้แสดงธรรมโปรดพระเจ้ามธุราชราชาอวันตีบุตร กษัตริย์ปกครองเมืองมถุราแห่งนี้จนทำให้พระองค์ปฏิญาณตนเป็นพุทธมามกะ ตั้งแต่นั้นมาพุทธศาสนาก็เริ่มตั้งมั่นที่เมืองนี้เหมือนกับเมืองอื่นๆในประเทศอินเดีย
अतिमत्तभूतं दावर्गिचक्कमस।
พ.ศ. หนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่ เมื่อพระอาจารย์เสวียนจ้างหรือพระถังซัมจั๋งพระสงฆ์จีนที่เดินทางมาก็ได้กล่าวว่าเมืองนี้นั้นพุทธศาสนายังรุ่งเรืองอยู่มีสังฆารามอยู่ภายในเมืองและติดกับริมฝั่งแม่น้ำทั้งหมด ยี่สิบ แห่ง พระสงฆ์นั้นมีประมาณ สองพัน รูป นับถือทั้งฝ่ายหินยานและฝ่ายมหายาน นี่ก็คือสถานการณ์ของพุทธศาสนาในยุคนั้น จากนั้นมาเราก็ไม่ทราบสถานการณ์พุทธศาสนาในเมืองนี้อีก จนกระทั่ง พ.ศ. หนึ่งพันเจ็ดร้อย เศษๆเมื่ออินเดียถูกปกครองโดยกองทัพมุสลิมนำโดยโมฮัมหมัดโครีสถานการณ์ของพุทธศาสนาก็น่าจะยิ่งลำบากมากขึ้นคงจะถูกทำลายหมด หรืออาจจะสูญสลายก่อนที่กองทัพมุสลิมจะเดินทางมาถึงเมืองมถุราก็เป็นได้จนถึงพ.ศ. สองพันสามร้อย เป็นต้นมาอินเดียก็ถูกปกครองโดยอังกฤษจึงได้ตั้งหน่วยงานขึ้นมาสำรวจทางด้านโบราณคดีจากนั้นก็มีนักโบราณคดีเข้ามาสำรวจที่เมืองมถุราหลายท่าน หนึ่ง อเล็กซานเดอร์คันนิงแฮม สอง นายเซนโกโน สาม นายจอห์นมาเชล สี่ นายชองฟิลิปโบเกล ห้า นายทยารามสานี หก นายบัณฑิตราธกฤษณะ หรือราธกฤษณัน ท่านเหล่านี้ก็มาสำรวจที่เมืองนี้ก็ได้พบเนินโบราณจำนวนมาก ก็ได้ขุดแต่งทางด้านโบราณคดีก็ได้พบโบราณวัตถุ ทางด้านพุทธศาสนา ฮินดู เชน เป็นจำนวนมากที่มากที่สุดนั่นก็คือโบราณวัตถุทางด้านพุทธศาสนา
तं तेजसा भवतु ते।
จากหลักฐานนี้จึงทำให้เราได้ทราบว่าเมืองมถุรานั้นเคยเป็นศูนย์กลางของพุทธศาสนามาแล้วจริงๆตามที่พระถังซัมจั๋งได้กล่าวไว้ พุทธศาสนานั้นเมื่อพระพุทธองค์ปรินิพพานไปแล้วสองร้อยปีก็ได้แยกออกเป็นทั้งหมดสิบแปดนิกายคือ หนึ่ง เถรวาทดั้งเดิม สอง มหาสังคิกะ สาม โคกุลิกะ สี่ เอกพโยหาริกะ ห้า ปัญญติกะ หก พหุสุตติกะ เจ็ด เจติยกะ แปด มหิสาสกะ เก้า วัชชีปุตตกะ สิบ ธัมมุตตริกะ สิบเอ็ด ภัททยานิกะ สิบสอง ฉันทาคาริกะ สิบสาม สัมมิติยะ สิบสี่ สัพพติกะ หรือสรวาสติวาทิน สิบห้า ธัมมุตตริกะ สิบหก กัสสปิกะ สิบเจ็ด สังกันติกะ และ สิบแปด สุตตวาทะ จากหลักฐานที่นักโบราณคดีได้ขุดได้ที่เมืองมถุรานั้นทำให้เราได้ทราบว่าเมืองมถุรานั้นก็มีนิกายทางด้านพุทธศาสนารุ่งเรืองอยู่สี่นิกายหนึ่งก็คือมหาสังคิกะ สอง ธรรมคุปตะ สาม สรวาสติวาทิน สี่ สัมมิติยะ และยังมีนิกายที่ไม่เป็นที่รู้จักอีกก็คือนิกายมโหปเทสกะรวมแล้วเป็นห้านิกายแต่ว่านิกายที่พบหลักฐานทางด้านโบราณคดีมากที่สุดนั้นก็คือมหาสังคิกะโดยพบจำนวนทั้งสิ้นหกหลักฐานปัจจุบันเมืองมถุรานั้นคนส่วนใหญ่นับถือศาสนาฮินดู ภายในเมืองจึงมีเทวาลัยนั้นกระจายเต็มไปหมดรองลงมาก็คือศาสนาอิสลาม จะมีศาสนาเชนศาสนาซิกแทรกบ้างเล็กน้อยแต่ที่น้อยที่สุดนั้นก็คือคนที่นับถือพุทธศาสนาเมืองนี้จึงกลายเป็นศูนย์กลางการแสวงบุญของชาวฮินเดียอีกเมืองหนึ่งเพราะเชื่อว่าเป็นบ้านเกิดของพระกฤษณะ เทพที่สำคัญองค์หนึ่งในศาสนาฮินดู จากนี้จะพาท่านทั้งหลายไปชมหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่เกี่ยวกับจารึกของนิกายต่างๆดังนี้ หนึ่งก็คือจารึกของนิกายมหาสังคิกะ จารึกที่หนึ่งนั้นพบที่เนินมาตาคาลีภายในเมืองมถุราเป็นชิ้นส่วนโบราณวัตถุที่พบภายในบ้านหลังหนึ่งต่อมาก็พังลงมาพบในปี สองพันสี่ร้อยหกสิบ เมื่อมีการบูรณะจึงตั้งใจจะขุดดินเพื่อตั้งเสาก็ได้พบโบราณวัตถุชิ้นนี้ นายชองฟิลิปโวเกลจึงได้มาเก็บรักษาไว้ในห้องเก็บของจากนั้นก็ย้ายมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์เมืองมถุรา เป็นโบราณวัตถุหมายเลข หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ ภาษาปรากฤตอักษรพราหมีมีสามแถวเขียนว่า แถวที่หนึ่งจุดจุดจุดปิโต จูตกะวิหาเรวยาสตาแถวที่สองจุดจุดจุดมหาสังคิกานา วงเล็บมหาสังคิกานัง ทรมาวะลังแถวที่สามระสานากสาระนิกะ ก็แปลว่าจุดจุดจุดได้ประดิษฐานไว้เพื่อนิกายมหาสังคิกะผู้สนับสนุนพุทธศาสนาผู้อาศัยอยู่ในจูตกะวิหารจารึกนี้แตกหักเสียหายเนื้อความจึงไม่สมบูรณ์แต่ก็จับใจความได้สองอย่างนั้นก็คือนิกายสงฆ์ก็คือมหาสังคิกะ นามของอารามนั้นก็คือจูตกะวิหารจารึกที่สองของนิกายมหาสังคิกะ เขียนใส่หินทรายแดงสันนิษฐานว่าเป็นฐานพระพุทธรูป พบที่ประตูภารัตปู้ภายในเมืองมถุราต่อมาก็นำมาจิบรักษาไว้ภายในพิพิธภัณฑ์มถุราภาษาปรากฤตอักษรพราหมีมีอยู่แถวเดียวเขียนว่าอาลาเนกะวิหาเรมหาสังคิยานังวงเล็บมหาสังคิกานังปริคระเหสรวพุทธปูชาเย ก็แปลว่าน้อมถวายพระอาจารย์ในนิกายมหาสังคิกะ ในอาลานกะวิหารเพื่อน้อมบูชาแก่พระพุทธเจ้าทุกพระองค์จารึกนี้ทำให้เราได้ทราบหนึ่งก็คือนามของวัดมีนามว่าอาลานกะวิหารสองคณะสงฆ์ก็คือนิกายมหาสังคิกะ สามก็คือน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จารึกที่สามของนิกายมหาสังคิกะ พบที่เนินปาลิเขลาภายในเมืองมถุราเหมือนกัน เนินโบราณปัจจุบันนี้ก็ถูกทำลายเสียหายไปหมดแล้วพบโดยนายบัณฑิตราธกฤษณะปัจจุบันก็จะแสดงอยู่ในพิพิธภัณฑ์มถุราเป็นโบราณวัตถุหมายเลขหกร้อยหกสิบสองภาษาปรากฤตอักษรพราหมีมีแถวเดียวเขียนว่า วงเล็บมหาสังคียานังปริคระเหมาตาปิตรินังจุดจุดจุดนังหิตะสุขาเยภวตุ ก็แปลว่าบาทนี้ได้น้อมถวายต่อพระอาจารย์ในนิกายมหาสังคิกะจงเป็นไปเพื่อความสุขแก่มารดาและบิดาของข้าพเจ้าด้วยเทอญจารึกนี้ทำให้เราได้ทราบหนึ่งก็คือคณะสงฆ์อันมีนามว่ามหาสังคิกะสองก็คือน้อมถวายต่อมารดาและบิดา ของเจ้าภาพ จารึกที่สี่เป็นจารึกที่ฐานพุทธรูปหินทรายแดงพบที่เนินโบราณชื่อว่าอันโยทางทิศตะวันตกเฉียงใต้ของเมืองมถุรา พบโดยนายบัณฑิตราธกิษณะนำมาจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์มถุราภาษาปรกิตอักษรพรหมีมีสองแถว แถวที่หนึ่งเขียนว่าสังวงเล็บสังวัชเลห้าสิบหนึ่งคริสามทิ วงเล็บทิวเส อัสยะปูวายาจุดจุดจุดมาจุดจุดจุดตาหะจุดจุดจุดคราสะ แถวที่สองจุดจุดจุดสยะจุดจุดจุดโพจุดจุดจุดตะ จุดจุดจุดระยะ จุดจุดจุดมะ สังคีกานังปริจุดจุดหะเนื่องจากข้อความขาดหายไปแปลว่าในปีที่ห้าสิบเอ็ดในเดือนที่สามแห่งคิมหันตฤดูในวันที่สี่วันนี้พระโพธิสัตว์วงเล็บพระพุทธรูปได้ถูกประดิษฐานไว้เพื่อเป็นการบูชาแก่พระอาจารย์ในนิกายมหาสังคิกะ จารึกที่ห้าไม่ปรากฏสถานที่ก็นำมาจัดแสดงที่พิพิธภัณฑ์มถุราเหมือนกันเป็นโบราณวัตถุหมายเลข สองพันเจ็ดร้อยสี่สิบ ภาษาปรากิตผสมสันสกฤตอักษรพราหมีมีสามแถวเขียนว่า แถวที่หนึ่งสิบทังมหาราชัสยะกนิสกัสยะสังวัชเลสิบหกวหนึ่งทิเอตัสยังปุรวยังวิหาริสยะภิกษุสยะนาคทัตตัสยะจุดจุดจุดแถวที่สองทานโพธิสัตตโวกัสติกิเยวิหาเรสวกายามเจติยะกุติยามจุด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 หิตัสยะ วิหาริหิสรวะพุทธปูชาเยสรวสะ แถวที่สามตวานะหิตะสุขาเยอาจริยานังมหาสังคิกานังปริคระเห แปลว่าความสำเร็จในปีที่สิบหกแห่งมหาราชาผู้มีนามว่ากนิสกะ ในเดือนที่หนึ่งแห่งฤดูฝนในวันนี้พระโพธิสัตว์วงเล็บพระพุทธรูป ถูกประดิษฐานโดยพระอาจารย์นามว่านาคทัตตะผู้จำพรรษาในวิหารของตนเองในอารามนามว่า กัสติกิยะภายในพระเจดีย์ของท่านเองพร้อมกับผู้อาศัยในวิหารเพื่อน้อมบูชาต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์และน้อมถวายต่อพระอาจารย์ในนิกายมหาสังคิกะจารึกที่หกนั้นเขียนไว้ที่ฐานพุทธรูปหินทรายแดงศิลปะมถุราปัจจุบันก็จัดแสดงในพิพิธภัณฑ์นิวออเรียนประเทศสหรัฐอเมริกามีทั้งหมดอยู่สามแถวภาษาสันสกฤตอักษรพราหมีข้อความเขียนดังนี้แถวที่หนึ่งมหาราชสยะภูวิชกัสยะสัง สามสิบสี่วสี่ทิสิบเอตัสยะปุรวยัมภิกษุสยะอัสวทัตตัสยะสะจุดจุดจุดทะเยวิหาระ แถวที่สองจุดจุดจุดยะสัตวะปรติสถาปิตาธรมราชิเกอาจริยานัมมหาสังคียานัมปริคระเห แถวที่สามสหมาตาปิตฤหิสหสิริเกนะนันทิเกนะสรววินะจะมิตร สุหฤยาเนนะสรวพุทธปูชาเย ก็แปลว่าในปีที่สามสิบสี่ในวสันตฤดูที่สี่ในวันที่สิบแห่งมหาราชาผู้มีนามว่าหุวิชกะในวันนี้รูปปั้นก็คือพระโพธิสัตว์ได้ถูกประดิษฐานขึ้นโดยพระภิกษุนามว่าอัศวทัตตะณธรรมราชิกะวิหาร เพื่อเป็นการน้อมถวายคณะสงฆ์นิกายมหาสังคิกะ ทายธรรมนี้ได้สร้างพร้อมกับมารดาบิดาพร้อมกับศิริกานันทิกาเพื่อนทั้งหมดและสหายขอน้อมถวายต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ จากนั้นพาท่านทั้งหลายไปดูจารึกของนิกายสรวาสติวาทินบ้าง นิกายสรวาสติวาทินนั้นก็มีปรากฏในจารึกที่เมืองมถุราด้วย จารึกที่หนึ่งนั้นพบที่เนินกัตราภายในเมืองมถุราเป็นจารึกที่ฐานพระโพธิสัตว์หรือพระพุทธรูปทำจากหินทรายแดงซึ่งพระพุทธรูปในยุคนี้นิยมเรียกว่าพระโพธิสัตว์พบโดยนายชงฟิลิปโบเกลภาษาปรากฤตอักษรพามีมีหกแถว แถวที่หนึ่งจุดจุดจุดกเยนันทาเยกสิตะปะสะ แถวที่สองโพธิสัตวะวิสาตะจุดจุดจุดเอแถวที่สามสวะสตานัง วงเล็บสัพพะสัตตานังหิตะสุขาจุดจุดจุดแถวที่สี่รัตถังแถวที่ห้าสวะสติทิยานังแถวที่หกปริคระเห แปลว่าไทยธรรมนี้เป็นของนันทาแห่งตระกูลกษัตรปะได้ประดิษฐานพระโพธิสัตว์เพื่อประโยชน์แก่ความสุขแก่สรรพสัตว์และน้อมถวายต่อพระอาจารย์ในนิกายสรวาสติวาทิน จารึกที่สองนั้นเขียนใส่สิงห์มีสองหัวพบที่เมืองมถุราโดยนายบัณฑิตลานอินทราจีจารึกนั้นมีความยาวมากก็จะไม่อ่านในภาษาปรากฤตแต่จะแปลให้ท่านทั้งหลายได้ทราบว่าดังนี้ พระราชินีองค์ใหญ่ของพระมหากษัตรปะ ราชุระ อายสิอะกามุอาและธิดาของยุพราชคโรสตะมารดา นาธาธิกะ ร่วมกับพระมารดาอภูโหลาและมารดาของบิดาชื่อว่าปิสาปะสิพี่ชายของนางกับธิดานามว่าหานา ได้สถาปนาขึ้นในแผ่นดินนี้ได้ประดิษฐานพระบรมสารีริกธาตุของพระสักยมุนีพุทธเจ้าหลังจากได้ประกอบพิธีถวายบังคมแก่พระเจ้ามุกิผู้มีชื่อเสียงแล้วเพื่อน้อมถวายแก่คณะสงฆ์ที่เดินทางมาจากทิศทั้งสี่แห่งนิกายสรวาสติวาทินโดยได้น้อมถวายต่อพระอาจารย์ผู้มีนามว่าพุทธเทวะและพุทธิละ ซึ่งเป็นพระภิกษุในนิกายสรวาสติวาทิน ข้อความค่อนข้างยาวก็ขออนุญาตอ่านเบื้องต้นเพียงแค่นี้ สรุปว่านิกายสรวาสติวาทินนั้นมีอยู่สองจารึก จากนั้นเราไปดูจารึกของนิกายสัมมิติยะ นิกายสัมมิติยะนั้นก็มีปรากฏในจารึกที่เมืองมถุราหนึ่งแห่ง จารึกนี้ พบที่บ่อน้ำโบราณชื่อว่าเขาคาดใกล้เมืองมถุรา ต่อมาก็นำมาจัดแสดงไว้ภายในพิพิธภัณฑ์มถุรา มีอยู่สามแถวความว่าแถวที่หนึ่งโพธิสัตโวสหามาตาปิตหิสหาอุปัชฌาเยนะทรมาเกนะแถวที่สองสหาอันเตวาสิเกหิสหาอันเตวาสินีหิสิริวิหาเร แถวที่สามอาจริยานังสมิติยานังปริคระเหสรวพุทธปูชาเย แปลว่าพระโพธิสัตว์นี้ก็ได้ถูกประดิษฐานไว้ที่สิริวิหารพร้อมด้วยมารดาบิดาอุปัชฌาย์ผู้มีนามว่าธรรมกะพร้อมกับอันเตวาสิกและอันเตวาสินีเพื่อน้อมถวายต่อพระอาจารย์แห่งนิกายสัมมิติยะเพื่อน้อมถวายบูชาต่อพระพุทธเจ้าทั้งปวง จากนั้นเราไปที่นิกายธรรมคุปตะนิกายธรรมคุปหรือนิกายธรรมคุปตะก็เป็นนิกายหนึ่งที่ปรากฏมีหลักฐานภายในเมืองมถุราด้วยมีอยู่หนึ่งจารึกจารึกนี้ปัจจุบันก็ไม่ทราบว่าพบที่ไหนแต่ว่าจัดแสดงในพิพิธภัณฑ์เมืองมถุราเป็นโบราณวัตถุหมายเลขหนึ่งสองหนึ่งเขียนด้วยสอนพรหมีภาษาปรกิตความว่าแถวที่หนึ่งสังวงเล็บสังวัชเลสิบเจ็ดวสี่ทิเอตสะปุระวยาธรมกัสสะโสวนิกัสสะกุตุพินิเยแถวที่สองอุปาสิกานาคปิยาโพธิสัตวะประติสถาเปติสวกายาเจติขีดแถวที่สามยากติยาอาจริยานังธรมคุปตกานังปริคระเห ก็แปลว่าในปีที่สิบเจ็ดในเดือนที่สี่แห่งฤดูฝนในวันนี้กุตุมพินีของนายช่างทองผู้มีนามว่าธรรมกะนางเป็นอุบาสิกามีนามว่านาคปิยาหรือนาคปริยาก็ได้ประดิษฐานพระโพธิสัตว์ในเจดีย์ของนางเองเพื่อน้อมถวายต่ออาจารย์ในนิกายธรรมคุปหรือธรรมคุปตะ จากนั้นเราไปที่นิกายหนึ่งนิกายนี้ไม่ปรากฏในสิบแปดนิกายเรียกว่านิกายมโหปเทสกะก็ปรากฏในเมืองมถุราด้วยมีหนึ่งชิ้นจารึกนี้ค้นพบที่เนินชันมาบากภายในเมืองมถุราภาษาปรกิตอักษรพราหมีมีสองแถวแถวที่หนึ่งอินทราสมปุตสะอายะละสัทนะสวพุทานะวงเล็บสัพพพุทธานะปูชายะสุวรรณการวิหาเรอาจริยานังมโหปเทสกานัง แถวที่สองปริคระเห แปลว่านี่เป็นไทยธรรมของอายาละบุตรชายของอินทราสมะเพื่อน้อมถวายต่อพระพุทธเจ้าทุกพระองค์ในสุวรรณการวิหารและเพื่อน้อมถวายแก่พระอาจารย์ในนิกายมโหปเทสกะนี่คือจารึกของนิกายทางด้านพุทธศาสนาในเมืองมถุรา สรุปว่า นิกายมหาสังคิกานั้นพบหกจารึกนิกายสรวาสติวาทินพบสองจารึก นิกายธรรมคุปหรือธรรมคุปตะนั้นหนึ่งจารึกนิกายสัมมิติยะหนึ่งจารึกและนิกายมโหปเทสกะหนึ่งจารึก นี่คือหลักฐานทางด้านโบราณคดีที่พบภายในเมืองมถุราทำให้เราได้ทราบว่า นครมถุรานั้นพุทธศาสนาก็เคยรุ่งเรืองมาก่อนแล้วโดยได้ทิ้งหลักฐานก็คือจารึกที่กล่าวมาทั้งหมดนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอในคราวครั้งนี้พบกันใหม่ในตอนต่อไปขอเจริญพร